ช่วงรักเลือกได้ ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีเกวลินบริหารธุรกิจมีห้องเรียนเพศศึกษาด้วยนะคะ ซึ่งน้องๆสามารถซักถามและแสดงความคิดเห็นเรื่องรักและเซ็กส์ได้อย่างตรงไปตรงมาเลยล่ะค่ะ
เวลามีอารมณ์ต้องทำยังไงคะ
อาจจะทำอย่างอื่น เช่น ฟังเพลงเล่น YouTube เล่น Facebook อ่ะลองดูก่อนก็คือเบี่ยงเบนความสนใจนะคะ
แต่ก่อนที่จะไปฟังคำถามทั้งหมดที่ห้องประชุมใหญ่ ตอนนี้ขอพาวัยรุ่นไปทำความรู้จักกับความเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นเมื่อเข้าสู่วัยหนุ่มสาวกันก่อนค่ะ เพราะการรู้จักและเข้าใจตัวเองก่อนนั้น ถือเป็นวัคซีนรักที่ดีที่สุดค่ะ การเปลี่ยนแปลงของร่างกายเมื่อเข้าสู่วัยหนุ่มสาวเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ สัญญาณความเป็นหนุ่ม เสียงจะเริ่มแตกห้าว ลูกกระเดือกโตขึ้นจนเห็นชัดเจน มีสิวขึ้นบนใบหน้าหรือแผ่นหลัง เริ่มมีกลิ่นตัว หน้าอกตั้งขึ้น หัวนมนูนขยายใหญ่ขึ้น มีมัดกล้ามเนื้อ ไหล่กว้าง ตัวสูง แขนขาเก้งก้าง มีขนขึ้นบริเวณหัวหน่าว รักแร้ บนหน้าแข้ง และมีหนวดเครา แถมยังเริ่มมีอาการฝันเปียกอีกด้วยค่ะ สัญญาณความเป็นสาว เริ่มจากเสียงเปลี่ยนไป ไม่แสบแก้วหูเหมือนตอนยังเด็ก มีน้ำมีนวล มีสิวขึ้นบนใบหน้าและตามตัว เริ่มมีกลิ่นตัว มีหน้าอกและใหญ่ขึ้นเป็นเต้า สะโพกใหญ่ขึ้น แต่เอวกลับคอดลง มีขนขึ้นบริเวณน้องสาว และเริ่มมีประจำเดือนค่ะ
ผมมีสามคำถามนะครับ
ครับเอาทีละคำถาม
อาหารอะไรบ้างที่เพิ่มขนาดอวัยวะเพศชายครับ
อ่า อันที่หนึ่งอวัยวะเพศชายขึ้นอยู่กับเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงอวัยวะว่ามันยืดขยายได้ดีหรือไม่ อันที่สองขึ้นอยู่กับกล้ามเนื้อว่าแข็งแรงหรือไม่ กล้ามเนื้อที่จะแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงก็ขึ้นอยู่กับว่าฮอร์โมนเพศชายดีหรือไม่ดี นะแล้วเราก็ต้องรู้ว่าผู้ชายนั้นมีกระบวนการในการออกกำลังกายอวัยวะเพศตัวเองทุกเช้า เข้าใจนะผู้ชายเนี่ยฮอร์โมนเพศชายจะสร้างตอนกลางคืนตอนประมาณเที่ยงคืนตอนเช้าจะสูงสุดเลยพอตอนเช้าสูงปั๊บน้องมันจะปั้งขึ้นมาเลยนะ ฮะเขาเรียกว่าออกกายบริหาร ฉะนั้นน้องผู้ชายคนไหนที่มันอันนี้ขึ้นมาเยอะๆเนี่ยมันก็จะต้องแข็งแรงใช่ไหมครับ ฮอร์โมนในร่างกายเวลาเขาสร้างมาถึงฮอร์โมนเพศชายแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นฮอร์โมนเพศหญิง นะนั่นในธรรมชาติงั้นถ้าผู้ชายไม่อยากให้มันเปลี่ยนฮอร์โมนเพศหญิงเยอะต้องกินแร่ธาตุสังกะสี มันจะยับยั้งไม่ให้ฮอร์โมนเพศชายเปลี่ยนเป็นฮอร์โมนเพศหญิงเยอะและถ้าสังกะสีมีอยู่ในไหนมีอยู่ในหอยนางรมหอยแมงภู่จะมีสังกะสีแต่กินมากๆมันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะมีไขมันสูง นะฮอร์โมนเพศชายที่ได้จากสังกะสีทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงแต่ไขมันไปอุดเส้นเลือดจะโตไหม
ไม่โตครับ
ไม่โตเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องกินหอยหรือกินสังกะสีเสร็จแล้วต้องออกกำลังกายเป็นประจำ อาหารอีกอันนึงก็คืออาหารออกกำลังกายนี่แหละ นะแล้วก็ต้องนอนให้พอเพียงตอนกลางคืนฮอร์โมนเพศชายจะได้ดีเรื่องต่อมาที่พวกเราจะต้องรู้ก็คือการจะสร้างฮอร์โมนเพศชายนั้นต้องการวิตามินดี วิตามินดีต้องโดนแสงแดดเพราะฉะนั้นผู้ชายที่เป็นนักกีฬาเตะฟุตบอลเตะฟุตบอลอะไรต่างๆพวกนี้ฮอร์โมนจะดี
การช่วยตัวเองบ่อยทำให้อวัยวะเพศชายใหญ่ขึ้นจริงไหม
โอเคครับการช่วยตัวเองบ่อยไม่ได้ทำให้อวัยวะเพศชายใหญ่ขึ้นแต่ป้องกันการเหี่ยวลงของอวัยวะเพศชายเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ คำถามสุดท้ายนะครับ การขริบคืออะไรครับ
การขริบโอเคน้องๆจะต้องรู้ว่าผู้ชายเนี่ยสมมติมีอวัยวะอยู่เนี่ยมันจะมีหนังหนึ่งหุ้มส่วนปลายอวัยวะอยู่ นะซึ่งพวกเราก็สามารถปริ้นมันออกมาและทำความสะอาดได้แต่ในบางคนเนี่ยไอ้หนังหุ้มปลายเนี่ยมันไม่ยอมเปิดออกมันแงกอยู่เงี้ย อันนั้นเธอก็ต้องขริบมันออกแล้วก็ตัดออกรอบมันก็จะเปิดส่วนปลายออกมาซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับหลังเร็วหรือหลังช้าด้วยนะ ถ้าเอาออกไม่ได้ไม่สะอาดก็ไปขริบซะ
ของลับผู้ชายมีกลิ่นทำไงดีครับ
มันกลิ่นอะไรอ่ะกลิ่นปลากลิ่นเน่า กลิ่นอับ มันต้องมีหลายอย่างลูกลูกจะเอากลิ่นไหน
เป็นกลิ่นอับครับ
กลิ่นอับแปลว่าอะไรล่ะถ้าเกิดอะไรเกิดกลิ่นอับอ่ะ ก็แปลว่ารักษาความสะอาดไม่ค่อยจะดีใช่ไหม นะแต่ผู้ชายจะต้องรู้อย่างนะว่าบริเวณจุดซ่อนเร้นผู้ชายเนี่ย โดยเฉพาะผู้ชายที่มีฮอร์โมนเพศชายดีต่อมไขมันจะออกมาเยอะไหมเยอะต่อมเหงื่อจะออกมาเยอะไหมเพราะตรงนั้นจะอับ ทำยังไงจึงจะไม่อับดีกว่าเรื่องแรกอย่านุ่งกางเกงในรัดรัด นะถ้ารัดมากๆมันก็จะอับพออับปุ๊บมันก็จะมีกลิ่น นั้นที่ดีที่สุดก็คือนุ่งกางเกงในขากล้วยนะลูกนะ โอเคนะเขารู้จักกางเกงในขากล้วยใช่ไหมเพราะยังไงไงไม่เกี่ยวกับไส้เลื่อนใครอย่าไปเชื่อใครนะว่านุ่งกางเกงในรัดๆแล้วจะป้องกันไส้เลื่อนแล้วก็ไม่ไปเชื่อด้วยว่าถ้านุ่งกางเกงในรัดๆแล้วจูมันจะเล็กลงก็ไม่จริงทั้งคู่อ่ะโกหกทั้งคู่อ่ะ
การทำความสะอาดน้องชายนายจุดจู่นั้น ห้ามมองข้ามเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะถ้าหากสกปรกขึ้นมาอาจจะเกิดอาการคัน มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ และเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคได้ด้วยค่ะ อย่างแรกต้องทำความสะอาดทุกวัน เช้าเย็นด้วยน้ำสะอาด หรือถ้าใครอยากใช้สบู่อ่อนๆ หรือน้ำยาเฉพาะที่สำหรับผู้ชายก็ไม่ว่ากันนะคะ แต่ที่สำคัญอย่าลืมซับให้แห้งทุกครั้งด้วยนะคะ มาถึงขั้นตอนการทำความสะอาด ต้องดึงหนังหุ้มองคชาตให้ร่นไปจนถึงคอคอด เพื่อล้างเหงื่อไคลและคราบน้ำปัสสาวะที่หมักหมมอยู่ ซึ่งเป็นปัจจัยที่อาจจะก่อให้เกิดมะเร็งที่อวัยวะเพศชาย และมะเร็งปากมดลูกในผู้หญิงได้ หากมีเพศสัมพันธ์กัน ส่วนที่สงสัยเรื่องการขริบนั้น ก็คือการตัดหนังหุ้มปลายองคชาตออก เพื่อช่วยแก้ปัญหาการเจ็บ เมื่อองคชาตแข็งตัวสำหรับผู้ที่มีหนังหุ้มปลายไม่เปิดค่ะ ซึ่งการขริบนั้นจะช่วยให้ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นค่ะ และทุกครั้งที่ปัสสาวะควรถ่ายจนหมด อย่าให้หลงเหลือมาหยดในภายหลังนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดการหมักหมม และเชื้อแบคทีเรียเจริญเติบโตได้ค่ะ และหนุ่มๆ อย่าลืมเปลี่ยนกางเกงในทุกวัน ไม่ใส่ซ้ำด้วยนะคะ สุดท้ายก็ต้องหมั่นสังเกตความผิดปกติต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้น อย่างเช่น มีผื่นคันไหม มีแผลบวมหรือเปล่า ปัสสาวะแสบขัดไหม มีเลือดหรือว่าหนองไหลออกมาหรือเปล่า ถ้ามีอาการแบบนี้ต้องรีบพบแพทย์โดยด่วนเลยนะคะ แถมอีกนิดนึง การทำความสะอาดหลังมีเซ็กก็ทำเหมือนๆกันนั่นแหละค่ะ แต่ถ้ากรณีใช้เจลหล่อลื่น เมื่อเสร็จกิจแล้ว ก็ควรล้างเจลออกให้หมด ถ้าสวมถุงยางอนามัย ก็ควรล้างทำความสะอาดทันทีค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าการดูแลทำความสะอาดอวัยวะเพศนั้น มีความสำคัญมาก พอๆกับการดูแลอวัยวะส่วนอื่นๆของร่างกายเลยล่ะค่ะ